เมื่อเรามองลึกเข้าไปในรายละเอียดของ Hitachi ZX แปดห้า USB เจ็ด สิ่งที่สะท้อนออกมาไม่ใช่เพียงความงดงามภายนอก แต่คือความสมบูรณ์แบบในเชิงวิศวกรรมที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ทุกชิ้นส่วนตั้งแต่โครงสร้างหลักไปจนถึงสลักเกลียวเล็กๆ ล้วนผ่านการออกแบบและการทดสอบที่เข้มงวด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจักรคันนี้จะทำงานได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพแวดล้อม ห้องโดยสารภายในยังมีคุณสมบัติที่เหนือชั้นกว่าเพียงความสะดวกสบาย ระบบกันสะเทือนของเบาะถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนในขณะทำงาน แม้จะปฏิบัติการบนพื้นผิวที่ขรุขระ ผู้ควบคุมก็ยังรู้สึกผ่อนคลายและมีสมาธิเต็มที่ ระบบปรับอากาศภายในห้องโดยสารสามารถรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนที่ร้อนระอุหรือฤดูหนาวที่หนาวจัด ผู้ควบคุมก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถูกให้ความสำคัญเช่นกัน ZX แปดห้า USB เจ็ด มาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงานรอบด้าน เตือนเมื่อมีวัตถุหรือบุคคลเข้าใกล้พื้นที่ทำงานมากเกินไป นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัจฉริยะที่ช่วยลดความผิดพลาดในการใช้งาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการขุดเจาะหรือเคลื่อนย้ายวัสดุ การบรรยายถึงคุณสมบัติเหล่านี้คือการสื่อสารว่า Hitachi ไม่ได้สร้างเพียงแค่เครื่องจักร แต่สร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานทุกคน ในโชว์รูมหรูหราแห่งนี้แสงไฟสปอตไลท์ยังคงเน้นไปที่ส่วนประกอบต่างๆของเครื่องจักรแขนขุดที่ยืดหยุ่นและแข็งแรงระบบไฮดรอลิกที่ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ ทุกการเคลื่อนไหวถูกออกแบบมาให้มีความแม่นยำสูงสุด เมื่อผู้เข้าชมได้เห็นการสาธิต พวกเขาจะสัมผัสได้ทันทีว่า ZX แปดห้า USB เจ็ด ไม่ใช่เพียงแค่ เครื่องจักรทำงาน แต่คือ พันธมิตรแห่งอนาคต ที่จะช่วยให้โครงการก่อสร้างทุกโครงการประสบความสำเร็จ เสียงบรรยายในงานยังคงดำเนินไปด้วยโทนเสียงที่หรูหรา หนักแน่นและทรงพลังเพื่อสร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้ฟัง ให้รู้สึกว่ากำลังอยู่ในงานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ทุกคำพูดสะท้อนถึงความเป็น VIP ทุกประโยคคือการเน้นย้ำถึงความหรูหราและคุณค่าของเครื่องจักรคันนี้ เมื่อการบรรยายดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย ผู้ชมในโชว์รูมจะไม่เพียงแค่จดจำภาพลักษณ์ของเครื่องจักรสีส้มที่ส่องประกาย แต่ยังจดจำความรู้สึกภาคภูมิใจ ความมั่นใจและแรงบันดาลใจที่ได้รับจากการสัมผัสนวัตกรรมที่แท้จริง Hitachi ZX แปดห้า USB เจ็ด จึงไม่ใช่เพียงการนำเสนอผลิตภัณฑ์ แต่คือการเปิดประตูสู่โลกอนาคต โลกที่เทคโนโลยีและความหรูหราหลอมรวมกันอย่างไร้ที่ติ นี่คือเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบของ Hitachi ZX แปดห้า USB เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีส้มเงางามเครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคนรุ่นใหม่ ผู้ที่ต้องการทั้งพลังงานความแม่นยำความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพในบรรยากาศโชว์รูมสุดหรูแห่งปี สองพันยี่สิบหก ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เครื่องจักรรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Hitachi รุ่น ZX แปดห้า USB เจ็ด สีส้มเงางามราวกับแสงอาทิตย์ยามเช้า เครื่องจักรคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถขุดธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความหรูหราที่รวมตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบ ภายในโชว์รูมพื้นสีขาวมันวาวสะท้อนประกายแสงไฟสีทองที่ส่องลงมาจากเพดาน ราวกับเวทีระดับโลกที่เตรียมไว้เพื่อต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และทำให้ Hitachi ZX แปดห้า USB เจ็ด โดดเด่นดังผลงานศิลป์ชิ้นเอก ทุกเส้นโค้งของดีไซน์ภายนอกถูกออกแบบมาเพื่อสื่อถึงพลัง ความมั่นคงและความสง่างามสีส้มที่สดใสเงางามไม่เพียงแต่ดึงดูดสายตา แต่ยังสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Hitachi ที่เปล่งประกายความเชื่อมั่นและความเป็นมืออาชีพระดับโลก เมื่อผู้ชมก้าวเข้าสู่โชว์รูมเสียงบรรยายที่หรูหราและทรงพลังจะทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกอนาคต โลกที่เครื่องจักรไม่ได้เป็นเพียงอุปกรณ์ทำงาน แต่เป็นผลงานนวัตกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานใหม่ ภายในห้องโดยสารของ ZX แปดห้า USB เจ็ด นั้นเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ หุ้มด้วยวัสดุที่แข็งแรงแต่ให้ความสบายสูงสุด ทำให้ผู้ควบคุมสามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ด้านข้างติดตั้งระบบจอยสติ๊กไฮดรอลิกที่ตอบสนองอย่างแม่นยำและลื่นไหล ทุกการขยับมือถูกถ่ายทอดเป็นพลังการทำงานที่แข็งแกร่งแต่ควบคุมได้ง่าย ตรงกลางห้องโดยสารคือแผงควบคุมดิจิทัลที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ข้อมูลการทำงานทั้งหมดปรากฏอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันเครื่องยนต์หรือระบบความปลอดภัยทุกอย่างถูกจัดเรียงให้อ่านง่ายและใช้งานสะดวก แสงไฟเลดภายในช่วยสร้างบรรยากาศที่ทั้งทันสมัยและอบอุ่น ในขณะที่หน้าต่างกระจกใสขนาดใหญ่รอบห้องโดยสารเปิดมุมมองที่กว้างไกล ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถมองเห็นพื้นที่ทำงานได้อย่างเต็มตา บรรยากาศในโชว์รูมยังคงเน้นความหรูหรา VIP ไฟสปอตไลท์สีทองค่อยๆ เคลื่อนไหวส่องไปตามแนวตัวรถเผยให้เห็นความงดงามในทุกมุมมอง ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังทุกจุดถูกออกแบบมาให้เป็นจุดเด่น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างแขนขุดที่แข็งแรง ระบบช่วงล่างที่มั่นคง หรือรายละเอียดปลีกย่อยที่สะท้อนถึงความใส่ใจในการผลิต นี่คือการนำเสนอที่ไม่ใช่เพียงการโชว์เครื่องจักร แต่คือการเล่าเรื่องราวของอนาคต เรื่องราวของพลัง